ใจแล้วก็เป็นเกียรติอย่างมากนะคะที่ได้มา มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีนะคะ แล้วก็ หนูมีบทเพลงเพราะๆมาฝากอีกสักหนึ่งบทเพลงค่ะ บทเพลงนี้นะคะเป็นบทเพลงที่หนูใช้ ร้องในฉลองแชมป์ห้าสิบสมัยนะคะเป็นบทเพลงที่พ่อพ่อแม่ชอบกันมากๆเลยเลยนำมาขับร้องให้ฟังในวันนี้ค่ะ สาวเมืองกาญนั้นใจแสนซื่อ ถือความรักเป็นเรื่องสำคัญ หลงรักใครเราไม่แปรผันตราบจนชั่วนิรันดร์ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง กามเทพแห่งสอนมา ปัก พอ คนรักมาเที่ยวล่องแพ ชื่นหัวใจสองเราจึงแท้ มอบกายรักบนแพ ตามกลางกระแสธารา สุขเพียงคืนเช้าตื่นเขาก็จากฉัน ไป สวรรค์เมืองกรุงน้ำตา แม้เคยเตือนให้จำไว้ว่า ชายเมืองกรุงแปลกหน้าจงอย่าไปลงคารม ตามฉันตามไปที่เขา อยู่ พบยอดชูเมียเขาคำคม สาวเมืองการพระรางสาสม เก็บเอาความคืนคมระทมกลับสู่ เมืองกา สุขเพียงคืนเช้าตื่นเขาก็จากฉัน ไป สวรรค์เมืองกรุง น้ำตา แม้เคยเตือนให้จำไว้ว่า ชายเมืองกรุงแปลกหน้า จงอย่าไปลงคารม ตามฉันตามไปที่เขาอยู่ พบยอดชูเมียเขาคำคม สาวเมืองกาญพรางสารสม เก็บเอาความคืนคม ระทมกลับสู่ เมืองกาญ ขอบคุณค่ะ
อ่านะคะ ได้รับนะคะรางวัลนะคะอ่ะปรบมืออีกสักครั้งให้กับน้องต้นข้าวของเราด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวโอกาสนี้เดี๋ยวเชิญน้องต้นข้าวอยู่ด้านบนอยู่ด้านหน้าก่อนนะ
สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ ทั่วโลกทั่วประเทศนะคะ เพชรเม็ดงามแห่งเมืองกาญจน์นะคะ วันนี้หนูนะคะได้รับเกียรติทางมหาลัย ได้ไปเป็นตัวแทนศิลปิน คนที่แบบสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดนะคะ แล้วก็ ประเทศชาติในตอนนี้เพชรเม็ดงามนะคะ เขาเรียกว่าพูดแล้วขนลุกนะคะ เป็น นักร้องนะคะ ลูกทุ่งที่ก้าวกระโดดไกลไวมากนะคะ ตอนนี้เป็นขวัญใจพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับทั่วโลกแล้ว ไม่มีใครมารู้จักคำว่าธิดาลูกทุ่งตัวน้อยเพชรเม็ดงามของเมืองกาญจน์ ต้นข้าวสุปรียาตาอุดมนะคะ หรือว่าต้นข้าวดวลเพลงชิงทุน วันนี้ลูกสาวนะคะ ได้เป็นตัวแทนนะคะ ได้รับเกียรติ เป็นตัวแทนในงานนะคะ มหาลัยราชภัฏกาญจนบุรีนะคะ เยาวชนสร้างสรรค์สืบสานภูมิปัญญานะคะ โอ้ยนะคะพ่อพ่อแม่แม่ ชาญรักชาญชลานะ แล้วก็สาวเมืองกาญจน์ ดังกระหึ่มไปทั่วแล้วนะคะพ่อพ่อแม่แม่น่าภูมิใจมากๆนะคะ โอ้ยเด้อค่ะ เราภูมิใจนะคะเนาะ กับพี่น้องพ่อพ่อแม่แม่ ปลื้มใจนะคะ เป็นที่เชิดหน้าชูตาของวงตระกูลนะตราอุดมแล้วก็โชคดีได้เจอนะคะ จริงๆแอดย่าเจอคุณพ่อนะคะ แล้วก็แม่ใหม่นะคะ ตอนงานที่สระบุรี แต่แอดย่าว่าเออ ยังไม่ถึงเวลาหรือเปล่าที่ต้องเปิดตัวแอดย่าเลยไม่เปิดตัวแอดย่าได้กอดพ่อก๊อฟนะคะ ได้กอดแม่ใหม่นะคะ แต่เมื่อคืนแอดย่าก็ดีใจนะคะ เห็นมีการเปิดตัวเห็นช่องนะคะ พี่มานาสตอรี่นะคะ หลายช่องเปิดตัวแล้วเอ้านะคะ
หนูชื่อเด็กหญิงสุปริยาตาอุดม
ค่ะ
ชื่อเล่นชื่อน้องต้นข้าวค่ะ มาจากรายการดวลเพลงชิงทุน แชมป์ หกสิบแปด สมัย ปัจจุบันเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ โดยท่านผอ.ดรสมพงษ์เตชะรัตนวรกุลค่ะ วันนี้หนูและพี่ๆแดนเซอร์นะคะ รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติอย่างมากนะคะ ที่ได้มามหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีนะคะ แล้วก็ หนูมีบทเพลงเพราะๆมาฝากอีกสักหนึ่งบทเพลงค่ะ บทเพลงนี้นะคะเป็นบทเพลงที่หนูใช้ ร้องในฉลองแชมป์ ห้าสิบ สมัยนะคะ เป็นบทเพลงที่พ่อพ่อแม่ชอบกันมากๆเลย เลยนำมาขับร้องให้ฟังในวันนี้ค่ะ สาวเมืองกาญนั้นใจแสนซื่อ ถือความรักเป็นเรื่องสำคัญ หลงรักใครแล้วไม่แปรผัน ตราบจนชั่วนิรันดร์ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง กามเทพแห่งสอนมา ปัก พอคนรักมาเที่ยวล่องแพ ชื่นหัวใจสองเราจริงแท้ มอบกายรักบนแพ ตามกลางกระแสธารา สุขเพียงคืนเช้าตื่นเขาก็จากฉัน ไป สวรรค์เมืองกรุงน้ำตา แม่เคยเตือนให้จำไว้ว่า ชายเมืองกรุงแปลกหน้า จงอย่าไปลงคารม ตา มฉันตามไปที่เขาอยู่ พบยอดชูเมียเขาคำคม สาวเมืองการพระรางสารสม เก็บเอาความคืนคมระทมกลับสู่ เมืองกา สุขเพียงคืนเช้าตื่นเขาก็จากฉัน ไป สวรรค์เมืองกรุงน้ำตา แม้ เคยเตือนให้จำไว้ว่า ชายเมืองกรุงแปลกหน้า จงอย่าไปลงคารม ตามฉันตามไปที่เขา อยู่ พบยอดชูเมียเขาคำคม สาวเมืองการพระรางสารสม เก็บเอาความคืนคม ระทมกลับสู่ เมืองกา ขอบคุณค่ะ
อ่านะคะ ได้รับนะคะรางวัลนะคะปรบมืออีกสักครั้งให้กับน้องต้นข้าวของเราด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวโอกาสนี้เดี๋ยวเชิญน้องต้นข้าวอยู่ด้านบนอยู่ด้านหน้าก่อนนะคะ แล้วก็เรียนเชิญคณะผู้บริหารนะคะ
อ่า
แล้วก็นักแสดงน้องๆหางเครื่องนะคะคณะคุณครูด้วยเลยค่ะ จากทางโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์แล้วก็การแสดงทั้งสองชุดการแสดงนะคะ ศิลปะมวยไทยนะคะ แล้วก็แม่ๆนะคะ จากโรงเรียนสร้างสุขด้วยค่ะ เดี๋ยวเรียนเชิญด้านบนเวทีเพื่อถ่ายภาพร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ ปิดท้ายสำหรับการแสดงและก็พิธีเปิดของเราค่ะ และเดี๋ยวระหว่างนี้นะคะขออนุญาตจะได้ให้น้องๆที่จะเข้าร่วมประกวดนะคะสำหรับการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งและก็หางเครื่องในระดับประถมศึกษานะคะ ทั้ง ห้า ทีมที่ จับสลากเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว standby ที่ด้านข้างได้เลยค่ะเดี๋ยวเชิญท่านอธิการอยู่ตรงกลางได้เลยค่ะยืนข้างๆน้องเลยนะคะคณะผู้บริหารอ่าเดี๋ยวให้ทีมงานช่วยจัดแถวให้นะคะอ่าเชิญเลยค่ะน้องต้นข้าวเชิญแล้วก็น้องๆนะคะทีมแดนเซอร์แล้วก็นักแสดงทุกท่านอยู่ด้านข้างได้เลยค่ะน้องๆทีมมวยเดี๋ยวพี่ขออนุญาตอยู่ไหมคะยังอยู่ไหมลูกน้องๆมวยอ่าเดี๋ยวนั่งด้านหน้าอ้าวโอเคอยู่ครบเดี๋ยวนั่งคุกเข่าด้านหน้าได้เลยนะลูกน้องๆทีมมวยของเราอ่าหรือใครอ่าเดี๋ยวให้น้องๆมวยก็ได้แดนเซอร์นะคะแล้วก็แม่ๆยืนข้างๆได้เลยซ้ายขวานะคะยืนเอียงตัวกันเล็กน้อยนะคะโอเค ตามด้วยน้องๆทีมมวยเลยค่ะขึ้นมาเลยลูกนั่งคุกเข่าได้อ่าเดี๋ยวให้น้องๆทีมมวยนั่งคุกเข่าอ่ะแม่ๆนั่งได้นะคะ โอเคเด็กๆอ่ะเพิ่มเติมนะคะอ่ะน้องๆมวยได้เลยลูกมาซ้ายขวาได้เลยมาด้านนี้ได้นะครับอ่าซ้ายขวาได้เลยเดี๋ยวให้ช่างภาพของเราจะได้ถ่ายภาพร่วมกันอ่ะเด็กๆเดินได้ไหมลูกระวังลำโพงนะอ่าระวังลำโพงระวังสายไฟด้วยโอเคครับเดินมาเลยลูกเดินมาเดินมาฝั่งนี้เลยมาหาพี่นี่มาหาพี่พิธีกรด้านนี้เลยลูกอ่ะนั่งตรงนี้ได้เลยโอเค ขยับมาอีกได้ครับขยับมาอีกได้ครับ โอเคนั่งเลยอ่าด้านนี้เลยค่ะคุณครูโอ้คุณครูบาดเจ็บจริงนะคะ โอเคค่ะ ได้ไหมคะเรียบร้อยนะคะอ่ะเดี๋ยวทุกท่านมองกล้องนะคะช่างภาพของเราเลยค่ะอ่ะเดี๋ยวรอช่างภาพก่อนนะเดี๋ยวให้พี่บรรดานะคะเราแม่ยกของเราได้ถ่ายรูปน้องต้นข้าวให้เรียบร้อยก่อนนะคะ โอเคเดี๋ยวสำหรับนะคะผู้เข้าประกวดนะคะในระดับประถมศึกษานะคะทีมแรกก็จะเป็นทีมจากโรงเรียนวัดทุ่งราชย่าลาดย่าวิทยานะคะจับสลากได้เป็นทีมแรกเลยนะคะจากทีมการจนิกานะคะแล้วก็ทีมที่สองจะเป็นจากโรงเรียนเทศบาลห้านะคะทีมที่สามโรงเรียนอนุบาลวัดชัยชุมพลชนะสงครามนะคะทีมที่สี่โรงเรียนเทศบาลสี่นะคะบ้านชุกกลุ่มนะคะแล้วก็ทีมที่ห้ามาจากโรงเรียนอนุบาลสังขบุรีโอ้มาไกลมากๆนะคะนี่เป็นห้าทีมในระดับประถมศึกษาเดี๋ยวเตรียมตัวที่ด้านข้างได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะได้เข้าประกวดการตามลำดับนะคะซึ่งการประกวดของเราในครั้งนี้นะคะก็คืออมีกติกานะคะให้น้องๆได้เตรียมเพลงนะคะเป็นเพลงเร็วนะคะร่วมกันขับร้องพร้อมกับหางเครื่องของเรานะคะหนึ่งเพลงด้วยกัน แล้วก็จะมีท่านคณะกรรมการนะคะผู้ทรงคุณวุฒิที่จะมา ให้คะแนนแล้วก็ตัดสินในแต่ละประเภทของเราในครั้งนี้นั่นเองค่ะเรียบร้อยไหมคะเดี๋ยวถ้าเกิดพี่ๆด้านหน้าถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวหนูขออนุญาตนะคะอารบให้กับช่างภาพของเราด้านหลังอีกนิดหนึ่งนะคะอ่าโอเคทุกท่านมองกล้องช่างภาพช่างภาพที่ยืนบนเก้าอี้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตให้ช่างภาพทีมมหาวิทยาลัยของเราเก็บภาพแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวขออนุญาตแม่แม่ทีมด้านหน้าก่อนนะคะหนูขออนุญาตขอความอนุเคราะห์แป๊บหนึ่งนะคะหลบให้กับช่างภาพหน่อยจะได้ถ่ายไม่ติดนะได้ภาพสวยงามนะคะไปดาวน์โหลดเพิ่มเติมได้ที่เพจมหาวิทยาลัยนะทุกท่านมองกล้องเลยค่ะขออนุญาตส่งรอยยิ้มนะคะนับหนึ่ง หนึ่งสองสามค่ะ อ่าขอกดไลค์กดไลค์อีกหนึ่งลูกกันหนึ่งสองสามค่ะอ่ะเฮดังๆอีกหนึ่งลูกกันหนึ่งสองสามเฮ เรียบร้อยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ปรบมือดังๆอีกสักครั้งให้กับการแสดงของเราทั้งสามชุดการแสดงค่ะ ขอบคุณคณะผู้บริหารนะคะ หัวหน้าส่วนราชการทุกๆท่านนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะการแสดงนะคะจากแม่ๆ